สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านนะคะพี่ๆพบกันกับ EP แบ่งปันยามเย็น EP ที่ 20 ค่ะ ฝากพี่ๆนะคะ ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางนะคะ สนใจถูกใจยังไงติดต่อกันเข้ามาค่ะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่าย 2ของทุกวันค่ะ วันนี้ก็มีพระพี่รับชมกัน1ชุดนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่1นะคะพี่แบ่งปันยามเย็นพบเจอกันที่5โมงเย็นนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่1เป็นขุนแผนหลวงพ่อกวยนะคะพี่จ๋าพร้อมการเลี่ยมค่ะ พระขุนแผนหลวงพ่อกวยค่ะ หลวงพ่อกวยเนื้อผงน้ำมันนะคะพี่ เก่าสวยนะคะ แบ่งปันที่300บาทค่ะ หมายเลขที่2เป็นพระท่ากระดานค่ะพี่ท่ากระดานเนื้อชินตะกั่วสนิมแดงค่ะพี่จ๋าได้มาแบบนี้นะคะพี่เก่าสวยเลยค่ะ พระท่ากระดานนะคะ แบ่งปันอยู่300บาทหมายเลขที่2ค่ะ หมายเลขที่3เป็นเหรียญคุณแม่บุญเรือนนะคะพี่จ๋าเหรียญคุณแม่บุญเรือนค่ะพี่ เหรียญรูปไข่นะคะพี่จ๋าคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมค่ะ แบ่งปันอยู่300บาทนะคะพี่2องค์500บาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ หมายเลขที่4เหรียญหลวงพ่อคงนะคะพี่จ๋าพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อคงค่ะ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ2486สภาพใช้ค่ะพี่ เก่าสวยนะคะ300บาทค่ะ หมายเลขที่5เป็นหลวงพ่อพรหมค่ะพี่จ๋ารูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อพรหมนะคะพี่จ๋าพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะพี่ 300 บาทนะคะพี่รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อพรหมหมายเลข5ค่ะ หมายเลขที่6เป็นซุ้มกอค่ะพี่จ๋าพระซุ้มกอหมายเลข6ค่ะ พระซุ้มกอหมายเลขที่6ค่ะ300 บาทนะคะพี่หมายเลขที่7เป็นเหรียญรัชกาลที่5ค่ะหลังช้างสามเสียนนะคะพี่เหรียญรัชกาลที่5หลังช้างสามเสียนหมายเลข7ค่ะ เหรียญรัชกาลที่5หลังช้างสามเสียนหมายเลข7 300 บาทค่ะ หมายเลขที่8เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะพี่ ปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่เก่าสวยค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลข8 300 บาทค่ะพี่ หมายเลขที่8นะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจแจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะ หมายเลขที่9เป็นปู่ทวดเนื้อว่านพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่จ๋ามาในเลี่ยมค่ะพี่เก่าสวยแบ่งปันที่300 บาทนะคะพี่ องค์นี้ได้เลี่ยมนะคะพี่จ๋าสวยๆเลยค่ะพี่หมายเลข9 300 บาทค่ะหมายเลขที่10นะคะพี่10เป็น รูปถ่ายเซียนแปะนะคะพี่จ๋าอาแปะลงสีค่ะพี่ รูปถ่ายอาแปะลงสีมียันด้านข้างพร้อมเลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะคะพี่จ๋าหมายเลข10เป็นรูปถ่ายอาแปะลงสี300 บาทค่ะอยู่ในเลี่ยมนะคะพี่ได้มาแบบนี้ค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่300 บาท2องค์500 บาทค่ะ11เป็นรูปหล่อนะคะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อจาดค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อจาดนะคะพี่ หลวงพ่อจาดนะคะพี่จ๋า เก่าสวยหมายเลข11 300 บาทค่ะ12เป็นพระ ของขวัญวัดปากน้ำนะคะพี่จ๋ามาในกล่องแบบนี้ค่ะพี่เป็นกล่องสีแดงๆมีฝานะคะพี่ พระของขวัญวัดปากน้ำนะคะพี่ หมายเลข12ค่ะ ด้านหลังเป็นยันนะคะพี่จ๋าชัดอยู่นะพี่นะของขวัญวัดปากน้ำแบ่งปันอยู่300บาทค่ะพี่ หมายเลข13เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลข13ค่ะ แบ่งปันที่300บาทนะคะพี่อ่ะหมายเลขที่14เป็นรูปหล่อพ่อเงินเช่นกันค่ะพี่จ๋า เก่าๆนะคะพี่องค์นี้เป็นหมายเลขที่14ค่ะ ถูกใจสนใจแจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะพี่ 0849158065 นะคะ ส่งฟรีมีปลายทางค่ะพี่นี่เลยค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขที่14 300บาทค่ะพี่ หมายเลข15เป็นเหรียญพระนเรศวรปี15ค่ะ เหรียญพระนเรศวรสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะพี่เป็นเหรียญปี2515ค่ะ ด้านหลังเป็นพระพุทธชินราชนะคะพี่แบ่งปันที่300บาท2องค์500บาทค่ะ หมายเลข16เป็นนางพญาค่ะพี่จ๋านางพญาเก่าๆนะคะพี่พระนางพญาหมายเลข16ค่ะ300บาทนะคะพี่17เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยลงยาค่ะพ่อรวยวัดตะโกนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญลงยานะคะพี่เหรียญหลวงพ่อรวยนะคะพี่จ๋า เป็นเหรียญลงยาหลวงพ่อรวยเก่าๆค่ะ เป็นปีพ.ศ. 2556นะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อรวยลงยา300บาทหมายเลข17ค่ะ หมายเลข18นะคะพี่จ๋าเหรียญพ่อรวยเช่นกันค่ะพี่ หลวงพ่อรวยลงยานะคะพี่ องค์นี้เป็นหมายเลข18ค่ะ300บาทนะคะพี่จ๋า2องค์500บาทหมายเลข18ค่ะพี่เป็นพ.ศ. 2555สภาพก็มาแบบนี้นะคะพี่จ๋าหลังตอกโค้ดนะคะพี่องค์นี้หลังตอกโค้ดค่ะมีโค้ดนะคะพี่อ่ะ เหรียญหลวงพ่อรวยลงยาหมายเลข18 300บาทค่ะ19เป็นพระรอดนะคะพี่พระรอดเนื้อดินหมายเลข19ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่300บาทค่ะ20เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะคะพี่พระเนื้อดินหลวงพ่อปานค่ะพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่เก่าสวยค่ะ หมายเลขที่20นะคะพี่จ๋า300บาทค่ะ อุดผงด้านบนเก่าๆค่ะพี่จ๋าหมายเลข20นะคะพี่21เป็นพ่อปานเช่นกันค่ะพี่จ๋า พระเนื้อดินหลวงพ่อปานนะคะพี่ เก่าสวยนะคะถูกใจสนใจค่ะพี่จ๋าต่อสายทักไลน์ค่ะ 084-915-8065 นะคะส่งฟรีมีปลายทางองค์นี้เป็นหมายเลขที่21ค่ะ22เป็นเหรียญหลวงพ่อวาดวัดบ้านแพงนะคะพี่จ๋าวัดบ้านแพนค่ะพี่อ่ะ หลวงพ่อวาดนะคะพี่จ๋าพ่อวาดวัดบ้านแพนปี2509นะคะพี่ เป็นเหรียญปี2509 300บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่หลวงพ่อวาดค่ะอ่ะ23เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ เหรียญหลวงปู่ไข่นะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการปิดทองค่ะพี่ปู่ไข่นะคะพี่ แบ่งปันที่300บาท2องค์500บาทค่ะด้านหลังมีร่องรอยการจานเก่าๆหลวงปู่ไข่หลังจาน300บาทนะคะพี่24นะคะ24เป็น พระผงสุพรรณค่ะพี่ พระผงสุพรรณนะคะพี่เก่าสวยเลยค่ะ300บาทนะคะพี่จ๋าผงสุพรรณหมายเลขที่24ค่ะ25เป็นพระกิ่งนะคะพี่จ๋าพระกิ่งเนื้อเมฆพัดค่ะพี่ เป็นพิมพ์แต่งเนื้อเมฆพัดนะคะพี่จ๋ากิ่งเก่าๆ300บาทค่ะ ใต้ฐานมีร่องรอยการจานเก่าๆค่ะพี่ กิ่งเนื้อเมฆพัดหมายเลข25ค่ะ26เป็นพระพุทโธน้อยคุณแม่บุญเรือนนะคะพี่ พระพุทโธน้อยคุณแม่บุญเรือนหมายเลข26ค่ะ แบ่งปันที่300บาทหมายเลข26ค่ะ27เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อทาหมายเลข27ค่ะ300บาทนะคะพี่หล่อพ่อทาเก่าสวยค่ะอ่ะ28เป็นขุนแผนนะคะพี่จ๋า ขุนแผนหลวงพ่อเต๋ค่ะพี่ขุนแผนเนื้อดินนะคะ พ่อเต๋คงทองค่ะ หมายเลข28นะคะพี่300บาทหมายเลข28ค่ะ29นะคะพี่เป็นพระปิดตาพิมพ์จักจั่นหลวงปู่เอี่ยมค่ะ พระปิดตาพิมพ์จักจั่นนะคะพี่หลวงปู่เอี่ยมค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่300บาทหมายเลข29นะคะ เก่าสวยค่ะ30เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ ปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะ ปีพ.ศ. 2516ค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่จ๋า300บาทหมายเลข30ค่ะ31เป็นพระลีลาเม็ดขนุนค่ะพี่ ลีลาเม็ดขนุนหมายเลข31ค่ะ300บาทนะคะพี่32เป็นลีลาหลวงพ่อกวยนะคะพี่จ๋าพระลีลาหลวงพ่อกวยพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่ หมายเลข32ค่ะ 300 บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่ 0849158065 นะคะ ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ 33 ค่ะพี่เป็นสมเด็จวัดเกตค่ะ สมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตนะคะ แบ่งปันพี่ๆที่ 300 บาท 2 องค์ 500 บาทค่ะ นี่เลยค่ะพี่เก่าสวยนะคะอ่ะ34 ค่ะพี่เป็นวัดเกตเช่นกันค่ะพี่จ๋ามาแบบเก่าๆอย่างนี้เลยค่ะ300 บาทหมายเลขที่ 34 ค่ะ 35 เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะพี่ เก่าสวยค่ะเป็นหมายเลข 35 นะคะ สมเด็จเก่าค่ะ แบ่งปันที่ 300 บาทหมายเลข 35 ค่ะพี่เก่าสวยค่ะอ่ะ36 เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะพี่นี่ค่ะ ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาค่ะ 1 องค์ 2 องค์แม่บ้านส่งทุกรายการนะคะพี่ สมเด็จเก่าหมายเลข 36 ค่ะ นี่เลยนะคะพี่จ๋าอ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้ว กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ 0849158065 นะคะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะอ่ะวันนี้ก็ขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็น EP ที่ 20 ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีจ้า